Is Kangerlussuaq Glacier
ปรากฏการณ์ที่น้ำ แข็งขั้วโลกละลายเป็นปรากฏการณ์ที่
in East Greenland.
ถูกพูดถึงมา
What may look like a solid block of ice is in fact one of the fastest melting glaciers on the planet.
เป็นเวลานาน นับตั้งแต่ที่หลายฝ่ายเริ่มหันมาให้ความสนใจกับ สภาวะโลกร้อนมากยิ่งขึ้น แต่ข่าวที่สร้างความ ประหลาดใจให้แก่ใครหลาย
Oceanographer Fiona Sternero reports for Extinction
คนเป็นอย่างมากในวันนี้ ก็คือข่าวการละลายของน้ำแข็งบนเกาะกรีนแลนด์
Growth.
ซึ่งเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่ตั้งอยู่บริเวณขั้วโลกเหนือ โดยปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้น้ำแข็งที่ปกคลุม พื้นที่ทั่วทั้งเกาะ
Apparatus deep in Kangerlussuaq Fjord.
กรีนแลนด์กว่าร้อยละเก้าสิบเจ็ดละลายหาย ไปในระยะเวลาเพียงแค่สี่
Recovering these devices exactly one year later provides her with a unique dataset.
วันเท่านั้น ภาพถ่ายดาวเทียมที่ถูกนำมาเปิดเผยโดยองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่ง
Put out by NASA uh, back was posted today.
สหรัฐหรือนาซาภาพนี้ทำให้เห็นได้
And these are satellite images, and apparently they've been watching this one pretty close over the past few days.
ว่า พื้นที่สี ขาวที่เคยเป็น น้ำแข็งปกคลุมอยู่ เปลี่ยนเป็นสีแดง
Pretty unprecedented
ซึ่งในช่วงแรกนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า
this type of event to occur.
เกิดความผิดพลาดบางประการขึ้นกับระบบดาวเทียมของนาซาเพราะแทบจะไม่มีใครเชื่อในภาพที่ได้เห็น
That much ice. Six hours.
แต่หลังจาก การตรวจสอบอย่างละเอียดและมีการประชุมหารือ
Such as the large calving event last week
กันระหว่างนักวิทยาศาสตร์
at Petermann Glacier.
รวมถึงผู้
Satellite observations are helping us understand how events like these
เชี่ยวชาญด้านภูมิอากาศแล้ว ทุกฝ่ายต่างก็ยืนยัน ว่า
may relate to one another
การละลายของ น้ำแข็งบนเกาะกรีนแลนด์นั้นเกิดขึ้น
as well to the broader climate system.
จริง
At present,
เนื่องจากอุณหภูมิที่
melting of Greenland's ice accounts for around one quarter of global sea level rise,
เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อ เนื่องในช่วงกลางเดือนกรกฎาค ม ที่ทำให้น้ำแข็งละลายเร็วขึ้น
and this contribution quickly increased as these glaciers accelerate their flowway into the ocean.
แต่การ ละลายดังกล่าวถือเป็นสิ่งที่อยู่เหนือความคาด หมายของนักวิทยาศาสตร์เป็นอย่างมาก เพราะช่วงเวลาที่น้ำแข็งละลายเร็ว
Continuity, Sternero said,
ที่สุด
is that of other scientists working on the glaciers here
เกิดขึ้นเพียง แค่สี่วัน คือวันที่ แปดถึงสิบสองกรกฎาคม
is secured by the support of environmental organization Greenpeace.
จากเดิมที่มีการละลายเพียงแค่ร้อยละสี่สิบ
What's happening here in Greenland is a direct impact on the sea level.
ก็เพิ่มขึ้นเป็นร้อยละเก้าสิบเจ็ด
We are seeing far too slow progress in the political arena to avoid runaway climate change.
ทางด้านของผู้ เชี่ยวชาญที่เดินทางไปเยือนเกาะ กรีนแลนด์เพื่อเก็บข้อมูลของการ ละลายของน้ำแข็งที่เกาะกรีนแลนด์ เป็นเวลานานกว่าสามสิบ ปี
Scientific models indicate climate change will affect ocean currents flowing to the Arctic.
ก็ให้ สัมภาษณ์ว่า สิ่งที่เกิด ขึ้นในตอนนี้ เป็นสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต
As change comes quickly to Greenland,
ซึ่งถึงแม้ว่าในช่วงฤดูร้อน น้ำแข็งบนเกาะกรีนแลนด์จะ
research may also provide urgently needed answers to why its glaciers are melting faster than expected and what this will mean for the global sea level rise.
ละลายเป็นปกติอยู่แล้ว แต่การ ละลายที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ถือ เป็นเรื่องผิดปกติ และน่า กังวลเป็นอย่างยิ่ง ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญอีกส่วน หนึ่งกลับมองว่าการที่น้ำแข็งบนเกาะกรีนแลนด์ละลาย
Glaciologist Jason Walls and physicist Basil Singer are in Greenland to see if they can save the planet's glaciers.
ในครั้งนี้เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกๆหนึ่งร้อยห้าสิบปี
They want to measure just how fast this one is melting.
แต่อย่างไร ก็ตามนักวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายควรติดตามสถานการณ์ดังกล่าวอย่างใกล้ชิด
Land is really the epicenter
เพราะอาจส่งผลกระทบ ที่ใครหลายคนอาจคาดไม่ถึงก็เป็นได้
of our concern.
โดยสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ก็คือระดับน้ำทะเลที่เพิ่มสูงขึ้น เนื่องจากแผ่นน้ำแข็งบนเกาะกรีนแลนด์บางช่วงนั้นมีความหนาถึง สามพัน เมตร จึงไม่ต้องแปลกใจเลยว่าน้ำที่เกิดจากการละลายของน้ำแข็งจะมีปริมาณมหาศาลมากเพียงใด ซึ่งในแต่ละปีระดับน้ำทะเลทั่วโลกเพิ่มขึ้นโดยเฉลี่ย
But the information is so important,
สามมิลลิเมตร โดยหนึ่ง ในห้าของระดับน้ำทะเลที่เพิ่มขึ้นมานั้นเกิดจากการละลายของน้ำแข็งบนเกาะกรีนแลนด์นั่นเอง
we actually have to take that risk.
Year to cover.